สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าลิเบียและสหรัฐไม่เคยเป็นรัฐภาคีของศาลโลก ท่านผู้ชมครับ เมื่อตอนที่สำนักงานกฎหมายอัมสเตอร์ดัมแอนด์เพรอฟได้ยื่นคำร้องต่ออัยการศาลอาญาระหว่างประเทศ ซึ่งตั้งอยู่ที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ เพื่อให้มาดำเนินการสอบสวนและพิจารณา กรณีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้กระทำการอันเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ โดยสั่งกำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนหลายหมื่นคน เข้าปราบปรามและสลายการชุมนุมของประชาชน จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต 92 คน และบาดเจ็บอีก 2,000 คน รวมทั้งถูกจับกุมตัวไปขังตามเรือนจำต่างๆทั่วประเทศอีกหลายร้อยคนนั้น บรรดาจิ้งจกตื่นตูมทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเอง นายสุเทพเทือกสุบรรณและนายปณิธานวัฒนายากรโฆษกรัฐบาล ต่างก็ออกมาตีปลาหน้าไซกันยกใหญ่ แถมเยาะเย้ยว่าศาลอาญาระหว่างประเทศคงไม่รับฟ้องคดีนี้หรอก เพราะเหตุว่าประเทศไทยยังไม่ได้ให้สัตยาบันเป็นรัฐภาคีของศาลอาญาระหว่างประเทศ อย่างไรก็ดีสำนักงานกฎหมายอัมสเตอร์ดัมแอนด์เพรอฟก็ได้เตรียมหาทางหนีทีไล่ไว้แล้ว โดยจะให้อัยการศาลอาญาระหว่างประเทศส่งเรื่องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ เป็นผู้ดำเนินการร้องขอให้ศาลอาญาระหว่างประเทศพิจารณาสอบสวนได้ เนื่องจากเป็นเรื่องของการใช้อำนาจรัฐที่ทารุณโหดร้ายต่อพลเมืองของตนเอง ซึ่งผิดหลักสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ขณะเดียวกันก็ไปได้หลักฐานชิ้นหนึ่ง ซึ่งแสดงว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เกิดที่เมืองนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษ จึงเป็นคนสัญชาติอังกฤษด้วย และเนื่องจากประเทศอังกฤษได้ให้สัตยาบันเป็นรัฐภาคีของศาลอาญาระหว่างประเทศเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจึงเข้าข่ายที่ศาลอาญาระหว่างประเทศจะรับฟ้องคดีนี้ได้ เพราะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ เป็นบุคคลสัญชาติอังกฤษ ซึ่งได้ให้สัตยาบันเป็นรัฐภาคีของศาลอาญาระหว่างประเทศเมื่อหลายปีมาแล้ว และในท่ามกลางความชุลมุนสับสนและโต้กันไปโต้กันมาว่าศาลอาญาระหว่างประเทศจะรับฟ้อง หรือไม่รับฟ้องกรณีที่ไทยยังไม่ได้ให้เป็นสัตยาบันเป็นรัฐภาคี รวมทั้งปัญหาที่ว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นบุคคลสองสัญชาติหรือไม่นั้น ก็พอดีได้เกิดเหตุการณ์ประชาชนชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลของหลายประเทศในแอฟริกาเหนือและตะวันออกกลาง โดยเริ่มต้นที่ตูนิเซียและอียิปต์ไม่เว้นแม้แต่ประเทศจอร์แดน บาเรน อิหร่าน และ ซาอุดีอาระเบีย จนเกิดเหตุการณ์จลาจลนองเลือด โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ลิเบีย ซึ่งพันเอกมูฮัมหมัดกาดาฟีและบุตรชาย ได้สั่งใช้กำลังทหารปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วง จนมีผู้เสียชีวิตหลายพันคน และบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติจึงเข้าแทรกแซง โดยขอให้ศาลอาญาระหว่างประเทศเข้ามาดำเนินการสอบสวนและพิจารณา คดีที่พันเอกมูฮัมหมัดกาดาฟีรวมทั้งบุตรชายตกเป็นจำเลย พร้อมกันนั้น สหรัฐอเมริกาก็สั่งให้มีการยึดทรัพย์ของพันเอกมูฮัมหมัดกาดาฟีและครอบครัว ซึ่งมีอยู่จำนวนมหาศาล จะเห็นได้ว่ากรณีลิเบียนั้น รู้สึกว่าสหรัฐอเมริกาจะออกนอกหน้ามากที่สุด ล่าสุดได้ร่วมกับพันธมิตรชาติตะวันตก ส่งเครื่องบินรบเข้าถล่มที่พักและฐานกำลังของพันเอกมูฮัมหมัดกาดาฟีอย่างรุนแรง จนเกิดการสูญเสียอย่างหนัก ในขณะที่พันเอกมูฮัมหมัดกาดาฟีก็ไม่หยุดในการปราบปรามผู้ชุมนุมประท้วงยึดเมืองต่างๆหลายเมือง จนประเทศตกอยู่ในสถานการณ์สงครามกลางเมืองไปแล้ว แต่เรื่องของเรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือข้อเท็จจริงที่ว่าทั้งลิเบียและสหรัฐอเมริกา ซึ่งต่างก็มีส่วนในการสังหารประชาชนชาวลิเบีย จนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากนั้น เป็น2ใน 7 ประเทศที่ลงมติคว่ำธรรมนูญกรุงโรม ซึ่งเป็นสนธิสัญญาจัดตั้งศาลอาญาระหว่างประเทศเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2541 อีก 5 ประเทศคืออิรัก อิสราเอล จีน กาตาร์ และเยเมน ดังนั้นทั้งลิเบียและสหรัฐจึงนอกจากจะไม่ได้เป็นรัฐภาคีแล้ว ยังไม่เคยเห็นด้วยกับการจัดตั้งศาลอาญาระหว่างประเทศมาตั้งแต่ต้น ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าลิเบียและสหรัฐไม่เคยเป็นรัฐภาคีของศาลโลก ก็มีแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ